สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องเสี่ยบอยสุพรรณนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้าไทยเจริญนะครับ คอเรื่องนะครับ เป็นทีมงานของเสี่ยเด้อนะครับ โอ้ติ๊กเกอร์รุ่นใหม่เลยนะครับ เรื่องทางคันสภาพนี่สุดยอดครับ คันนี้ผมเคยรีวิวไปช่วงแรกๆนะครับ เป็นเครื่องฮีโน่นะครับ260 JO84 นะครับ โอ้สวยไส้นะครับ ก็เป็นทีมงานของเซเดอร์เขานะครับ เขาจะมีตู้แอร์อยู่ด้วยนะครับสำหรับทีมงานนี้ เหมือนเดิมนะครับเกี่ยวอยู่ที่เข้าหลัก เป็นตัวเดิน12นะครับ ก็เป็นลูกเลิศ11ลูกนะครับ ปากเกี่ยวนี้ก็อยู่ที่3 เมตรนะ หรือว่ายังแรงยังสวยยัง คล่องแคล่วว่องไวอยู่นะครับ โอ้จะเต็มอุ้มเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็น่าจะไปปล่อยเลยนะผมว่า แม่เกี่ยวติดเข้านี่ ก็ช่วงนี้นี่มองไปข้างๆรอบข้างแล้วเกี่ยวก็ค่อนข้างจะไล่คันเลยนะครับ โอ้ เครื่องเงียบดีจังเลยเนาะ หลังจากปล่อยขาเสร็จนะครับก็ ลุยกันต่อนะครับ ช่วงนี้ต้องรีบครับฟ้าฝนไม่เป็นใจนะครับ ช่วงนี้ก็จากที่เห็นนะครับเป็นก็ออกครึมๆมาแล้วนะแดดไม่มีด้วยนะพี่น้อง มาคือขาวมันคือไล่ดีแท้ที่ ก็เป็นข้าวหอมปทุมนะครับ ตอนนี้ราคาไม่ถึงหมื่นซะแล้วนะครับ เหลืออยู่ 9,800 หรือ 9,600 นี่นะครับ ทำสติกเกอร์มานี้ได้สวยนะครับ <coughs> ผมว่าลายแบบนี้ค่อนข้างจะ สวยเลยครับ เห็นข้าวมองว่าเขี้ยวนะครับ ลวงมันเรื่องนะครับใบเขี้ยวข้าวปทุมก็จะประมาณนี้นะครับ ข้าวปทุมออกใบจะเขี้ยวครับจะลวงมาเกี้ยวมานี่โอ้แดงสุดยอดครับ โอ้ ไปได้สุดๆครับ แม่ แจ้วแจ้ว ก็ เป็นเลสนะครับ304นะครับ เป็นไทยเจริญ ส่วนมากเขาจะเช็คที่อู่ตลอดนะครับสำหรับคันนี้นะ แม่ไปได้ดีแล้วตัดข้าวได้เนียนด้วยครับ ดูวางฟางครับเห็นไหมครับ วางฟางค่อนข้างจะ ตรงกลางเป๊ะเลยนะครับ ฟางก็ไม่ได้พุ่งไกลเท่าไหร่นะครับก็พอดีพอดีครับ อ่ะต่อครับ เมื่อกี้ไปขยับรถให้รถเกี่ยวกันครับพอดีรถเกี่ยวคันนี้เข้าพอดีรถผมจอดขวางทางนะครับ ก็เลยไปขยับให้มา ก็เลยก็มาถ่ายต่อครับเอ้า ต่อกันเลยครับเลยอีกนะสุดท้ายนะไปกลับก็เสร็จแล้วครับ กับไทยเจริญคันนี้นะครับ เร็วแรงเหมือนเดิมครับ โอ้ไปได้ฉลุยเลยครับ ก็ กลับมานี่ก็หมดนะครับ ไม่เหลือนะ จบนะครับหน้านี้จบหน้าสุดท้ายแล้ว ก็ฝากไว้ด้วยนะครับถ้าชอบก็ subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ อาจจะมีคลิปดีๆให้รับชมต่อไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ฝุ่นก็เยอะพี่น้อง ก็เป็นหน้าสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ในการเกี่ยว แล้วก็ในการวางฟางนี่ผลงานถือว่า เป็นที่พอตานะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็ทำการขยับขยายนะครับต้นคันนั้นก็ รถอานะครับก็ทำการจะลงแล้ว โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม